เฉลิมพระชนมพรรษามหาสมัย เฉลิมชัยองค์เทวามไหสวรรค์ เฉลิมรัฐขัตติยะพระราชัน เฉลิมเกียรติพระมิ่งขวัญของคนไทย ร่มฉัตรทองคุ้มครองราชสวัสดิ์ล่า ร่มโพกล้าห่มดินฟ้าอันกว้างใหญ่ ร่มไทรแก้วแผ่แนวโอบอุ้มขวัญพไทย อบอุ่นใต้ร่มเงาแห่งพระเมตตา องค์ราชากษัตราสง่าล้ำ ทรงราชธรรมปรีชาล้ำเลิศนักหนา ดุจแสงทองส่องสว่างกลางพารา ปวงประชาแซ่ซ้องสดุดี ทีคายุโกโหตุจอมราชา ก้มเกศาถวายชัยพระทรงศรี ประชาไทยภูมิใจภักดิ์พระภูมิ อัญชุลีขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวอ้อนฟ้า เวชชาชีวะ เลขาธิการคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ พร้อมด้วยข้าราชการสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ